สวัสดีครับอีกหนึ่งวัน
ครับ
นะครับที่เราออกจากบ้านมาหาอะไรทานกันก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอื่น
ครับ
เราก็ใช้จังหวะนี้ได้หาร้านที่เป็น original ของที่เราอาจจะชอบ
อืม อ่า
หรืออะไรนะครับ
หรืออยากลอง
ใช่ครับคือตอนเนี้ยถ้าคนมีแหล่งเนี่ยหมายไหนเนี่ยที่รู้สึกว่าเป็น original เนี่ย
อืมวัยรุ่นเขาเรียก
แบบนี่เลย
โอ จี
โอ จี เลยคือขอเลยร้านนี้เนี่ยเก่าแก่สุดๆนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราตามหาแล้วบันทึกอยู่ในช่องนี้นะ
อ่า อ่า ใช่ครับ
เพราะว่านอกจากบะหมี่ป๊อกป๊อกเนี่ยผมสังเกตว่าเราอะชอบตามหาสิ่งนี้
อืม ใช่
แต่ว่าเรายังไม่ไม่ได้พูดให้เป็นแบบว่าจริงจังว่าเฮ้ยเราอะตามหาสิ่งนี้นะใช่ป่ะ
อ่า เฮ้ย มัน มันมีคอมเมนต์หนึ่งเว้ย ในคลิปบะหมี่วัดบวรอ่ะ แม่งบอกว่า พวกสอหอนี่แม่งถูกกับพวกบะหมี่อะแล้วเขาจะเรียกบะหมี่แบบเนี้ยเข้ามาให้เรา <laughs> ร้านเก่าแก่ร้านอะไรเงี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแต่ แต่ว่าร้านนั้นน่ะเราไม่ได้หาเลยนะเว้ยพี่
ใช่ คือเขาเรียกมาให้เลยอ่ะเนอะ
ใช่คือแบบเราเดินแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันดูน่าอร่อยวะ
อืม
แล้วเราไปกินแม่งคือแบบโหร้านนั้นคุณต้องไปโดนเลยวะ
เชี่ย แล้วมีแบบว่าเด็กบวรเขารู้กันร้านนี้
อ๋อเหรอ
อย่างนี้เลย
อ๋อ
แล้ว แล้วมีคนบอกว่าลองเข้าไปในซอยนั้นใช่ไหมมันเป็นซอยตันก๋วยเตี๋ยวเป็ดริมคลอง
มีอีก มีอีก
มีอีกครับบวรเนี่ยมาอีกเต็ม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาไว้ก่อนแต่วันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งร้าน
ครับ
โอ จี ที่เพื่อนๆเนี่ยแนะนำมา
อืม
ชื่อร้านก๋วยจั๊บร้อยปีเหรอ
ใช่ เหล่าซี่มั้ง
เหล่าซี่
อาแปะเล่าเล่าเล่าสี่เล่าสี่ใช่ป่าวะ
อาแปะถอดเสื้อ
กูก็ search มาเนี่ย ตามตามชื่อเลย
อาแปะเล่าสี่
อันนี้หมายเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนๆแนะนำเว้ยมึงจำที่เราไปกินเตี๋ยวเป็ดน้ำใสได้ปะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วแล้วเฮียคนที่เขากินอยู่ข้างหลังเราอ่ะเขาบอกเนี่ยร้านเนี่ยโคตรเก่าพอๆกับร้านนั้นอ่ะ
โอเค เก่าแบบ โอ จี เลยแล้วก็คอนเซ็ปต์ของเขาคืออาแปะถอดเสื้อ
ได้ ถอดเสื้อขาย
แต่ว่าเราเนี่ยได้ข่าวมาไม่แน่ใจนะว่าเราอาจไปเนี่ยแล้วไม่เจออาแปะแล้ว
อ่า มาแปะย้ายละ
อาจ อาแปะอาจจะเสียไปแล้วนะ
เสียแล้ว ใช่
ใช่ป่ะเมื่อต้นปีคุณอ่านจากไหนอ่ะ
อ่าอ่าอ่าก็เฮียนั่นแหละ เป็นคนบอก
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอบันทึกร้าน
ที่เราคุยวันนั้นอ่ะ
โอ จี อันนี้ไว้อีกหนึ่งร้านนะครับผมอาแปะเล่าสี่
ครับ อืม เล่าสี่
เป็นก๋วยจั๊บน้ำใส
มีน้ำข้นด้วยเว้ย
มีน้ำข้นน้ำใส
แต่เขาบอกว่าที่เด็ดอ่ะคือพวกเครื่องในเขาจะทำดีมาก แล้วก็หมูกรอบเด็ด
หมูกรอบอีกแล้ว
<laughs> ว่าจะไม่เอาไม่เอามาอีกแล้ว
<laughs> เวน อ่ะไปครับลองดูว่าวันนี้เราจะได้ลิ้มรสความเป็น โอ จี แบบไหน
อ่ะ
นะครับไป
ป่าป่าไปเอาแปะเล่า นี่มีแฮชแท็กเลยนะ แปะถอดเสื้อ
มีอะไรนะ
แฮชแท็กเนี่ย แปะถอดเสื้อเห็นไหม
หยุดทุกวันพุธพิเศษ
อุ้ยสวัสดีครับ
เครื่องในหมู
นี่ไง นี่ไง
ห้ามทิ้งทิชชู่ไว้ในโต๊ะ
จดเลย แต่ถอดเสื้อคนเนี้ย ที่ผมดูมาในคลิปเอ้ยใน Google
หรือเราถอดเสื้อกินไปเลยเพื่อ respect
ให้แปะถอดคนเดียวดีกว่าสบายสบายแบบใช่
อ๋อ ไม่งั้นจะโดนอีกอะ
ของผมเกาเหลา
เครื่องในหมู
พิเศษ เครื่องในให้มันมีน้ำข้นกับน้ำใสด้วยเอาไงดีจาน
เหรอเอาแม่งมาหมดเลยไอ้เฮียได้กินมื้อเดียวไปเลยเกาเหลาเครื่องในหมูฮะ
เนี่ย เออเอาหมดเลย ทุกอย่างดีกว่าทุกอย่าง <laughs> ฉีกฉีกเกาเหลาทุกอย่างพิเศษครับข้าวหนึ่ง
ก๋วยจั๊บน้ำใส
อีกหนึ่ง ครับ
น้ำข้นดีไหมน้ำข้นไปเลยไหม
อ่า
ข้าวเปล่าหนึ่งนะ
อ่า
ประมาณนี้ครับ
เฮ้ยแปะเสียแล้ว แปะแล้วเนี่ยอยู่บนหิ้งแล้ว
อ๋อแปะอยู่บนนี้แล้ว
นะ แปะเสียแล้วแปะเสียแล้ว เฮียเขา confirm มาแปะเสียแล้ว
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
นี่คือน้ำชาเหรอ
โอ้โหใช่ด้วย
อ๋ออย่างใช่อะน้ำชา แต่
ใช่ด้วยโอ้โห
เพราะร้านจีนเก่าๆเนี่ยเขาจะแบบ ใช้ใช้กระบอกมาใช้มานานไง
เนอะ เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย
ใช่มัน
สิ่งที่เราตามหาเนี่ยคือเครื่องในอะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมขอไปส่องหน่อยได้ไหม
อืมได้ลมว่ะ
เดี๋ยวขอไปส่องเดี๋ยวไปส่อง กินข้าววันดูหนุ่มดูพี่หนุ่มกรรชัยไปด้วยสวย
ผมก็สวยพี่หน่วงพี่หน่วง
พี่หนุ่ม
ไม่ <laughs> ใช่พี่หนุ่มนะพี่หน่วง ถึงใจว่ะพี่
เขาแยกฝั่งเลยนะน้ำใสกับน้ำข้นอยู่คนละฝั่ง
อ๋อเหรอ
อืมนี่ไงนี่อันนี้ฝั่งฝั่งนี้น้ำข้น ฝั่งนี้น้ำใสอยู่ฝั่ง
อ๋อ ผมมันซดเพลินว่ะ
ไม่หยุดนะไม่หยุดนะ
ซดไม่หยุดนะ
เฮ้ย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 
ไม่หยุดว่ะ สามารถซดไปเรื่อยๆได้อะอย่างนี้เลยอ่ะ
เปิดคออีกแล้ว เขาว่าเครื่องในเด็ดนะเว้ย
เหรอ
เออ
อื้อหือ ไส้ไส้ไส้
อุ้ยจริงเหรอ
โอ้โหไส้โคตรอร่อย
ผมไม่แน่ใจว่าร้านนี้สั่งไส้เปล่าได้ป่าวะ
ไม่น่าว่ะ
นะไม่แน่ใจแต่ไส้ดีเลยอ่ะ
อืม โอ้โหสะดุ้งเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอถามเจ๊ครับสั่งสั่งไส้เปล่าได้ไหมครับอ่าใส่จานไส้เปล่าๆขายเท่าไหร่ครับ ได้ครับ
โคตรอร่อย
กูยังไม่ชิมเลยแต่ว่ามันถ้ามันตามมึงออกขนาดเนี้ยกูเอาเลยเพราะว่าสายไส้อยู่แล้ว เฮ้ยพูดหน่อย
เฮ้ย
มึงพูดหน่อย
ไอ้เหี้ยไส้อร่อยจริง
โหเลยอะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ไอ้กระเพาะ
อ่า
อ่ากระเพาะกระเพาะ กระเพาะว่ารัก
confirm ว่ะ
สมก็เป็นโอจีไหม
สมสมสุดๆอันนี้คือ
ตับป่ะเสี่ยงจีเสี่ยงจีหรือตับ
ตับตับ
อ่าตับโอเค
ตับนะตับก่อนนะ
อ่าฮะ จะปรุงน้ำจิ้มไหมเหมือนเรากินต้มเลือดหมู
สุดยอดว่ะ
สุดยอดเลยอ่ะใช้คำนี้เลยอ่ะ
สุดยอดว่ะ
ถ้าตาคุณออกขนาดนี้นะผมประเมินสถานการณ์ว่าสี่ขึ้นมาละ
เครื่องในโหดสัตว์อะ
อุ้ยขอบคุณครับ
ครับโอ้โห
นี่มาง่ายๆมาง่ายๆเวลาตุ๋นนาน
ซดหมูกรอบไปก่อนนะซดหมูกรอบไปก่อนนะ
หมูกรอบอมซุปหมูกรอบอมซุป
อืม พอดีผมบอกน้ำไม่ถูกว่ะแต่มันซดไปเรื่อยๆนั้นหมดได้เลยอ่ะ
เหรอ
อืมเบอร์นั้นเลยอ่ะ พอก่อนนะ
คุณต้องลองอันนี้หน่อยวะ ต้องมาอันนี้หน่อยละ
เหี้ยไส้อร่อยสัตว์อ่ะ
ไม่กล้าปรุงเลยถ้าแบบหน้าตาออกขนาดนี้
อืมน้ำสองอันเนี้ยจะมาบางๆแต่หอม
อืม
เราสามารถซดไปเรื่อยๆได้อีกอันนี้ก็ซดได้อีก
อีกแล้ว
โอ้โห
คนละทางใช่ปะคนละทางถูกปะ
คนละทางเลยสุดยอดว่ะ
โอ้ย
อันนี้ของดีอันนี้ของดี
เต้าหู้เนี่ยของดีเลย ระวังหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันอมความร้อน ก็ครบ ผมก็เพิ่งเตือนคุณแบบแบบ
อืม ดีว่ะ
ไปเรื่อยๆอีกแล้ว
อืม
อันนี้เป็นไส้ใหญ่นะไส้ใหญ่
ขอลองชิมไส้ในไส้ใหญ่นะ ไส้ดีจริงว่ะ
อีกแล้ว
อืม โอ้ยที่มันซดเพลินสัตว์อะ
เส้นดีป่าวะ
ดี
ดีอีกแค่
อืม ถ้าใครคุ้นกับก๋วยจั๊บปกติอะ
อืม
เส้นนะมันจะหนานุ่ม
อ่า
อืม โคตรเพลินเลยพี่
เพลินไปอีกถ้าถ้าแบบอย่างเงี้ยถ้าเป็นเกาเหลาเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเส้นนะ
อ่าใช่
คุณต้องลองดูเผลอๆใสกว่าอีกใสกว่าเดิมอีก
เฮ้ยคนละรสเลยเฉยเลยใช่
เหรอ เพราะว่าเส้นเส้นผมว่าแป้งมันมีกลิ่นของมันเว้ย
เนอะ เนี่ยไปอีกทางอีกอร่อยอีก
อีกทางอีก
อืม อันนี้คืออะไร หมามปอดพวกนี้เหรอ
เออใช่ประมาณนั้น มา มันจะหนึบหนึบ
อืมเออใช่
เออหนึบหนึบ
อืม
ยังไม่เห็นไอ้นี่นะเสี่ยงจีป่ะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นปอดถ้ามีรูๆเนี่ยจะคือปอดนะ
อืม ผมขอกินแบบไม่ปรุงทีนะ
เราได้ฮะ โอ้ย เหนียวนุ่มอีกแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ใส่โคตรดี
ทำไมสะดุ้งแรงอย่าง
ใส่โคตรดี
เดี๋ยวผมขอเปิดสวนหน่อยเปิดน้ำน้ำดำเลย
ได้ได้จ้ะได้ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไร
ล้างคอด้วยน้ำดำ
มันเพลินอ่ะ
ไม่ได้พะโล้ยาจีนอีกแล้ว
มันไม่ ใช่ เพลิน เพลินแบบเพลินมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
เล่นของหนักเลยดีกว่าไส้
โอ้โหของดีบอกให้ ของ ของดี ของดีจัด
อืม
คือมันบอกไม่ถูกอ่ะเพื่อน
ของโคตรดี
มันอร่อยอ่ะมันอร่อยมากอ่ะอันนี้อะไร
จ้วงต่อเต้าหู้ครับเต้าหู้เนี่ยต้องจ้วงเลย
เต้าหู้เต้าหู้
สำหรับคนกินก๋วยจั๊บอ่ะ
โอ้โห อย่างเพลินบอกให้
อืม
คนละน้ำเลย
โหหนักหนัก
เปิด คุณซดคุณซดอันนี้คนละน้ำอีก
อ๋ออันนี้มันมันมีกลิ่นแป้งมันมันเหมือนมีเส้นอยู่ในนั้นอ่ะมันสับ
ยาก เนี่ย แล้วมันเพลินเพลิน
แต่อันนี้ใสแบบ
เพลินมาก ดูครับ หมูเหมือนี่คือแบบมาเต็มมาก
โอ้โห โอ้
โหโคตรดีนะเฮ้ยพี่พี่ลองอันนี้ดิอร่อยแบบไอ้ปอดเลยนะ
อ๋อกู ปอดใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย เออลองกินดู เป๊ะเลยอะ แม่งใช่ครับอีก
หัวใครใส่เครื่องในอ่ะ
ตายใครใส่ข้างในแม่งตาย
เยี่ย ขอปรุงน้ำหน่อย <laughs> ไม่ได้ปรุงน้ำปรุงเนี่ยปรุงน้ำจิ้มอ่ะ
เออขอขอขอ คุณใส่น้ำจิ้มหน่อยดิเพราะเดี๋ยวผมจะลองใส่น้ำจิ้มหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพัดลมไปก่อน อืมอุ้ย อุ้ยดูพริกดิ เป็นอีกสีนึงว่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นเหมือนไอ้ซีอิ๊วอะ ไม่รู้หรือว่าน้ำปลาแบบเขามีทางของเขา
มาครับน้ำส้มหน่อย
นี่
หรือ เต็ม
แค่นี้พอ
เอาเอาแค่นี้เลยเหรออ๋อโอเค
แค่นี้เลยแล้วก็นี่
อ๋อ อุ้ยน่ากิน
นะ
อืม
ลองชิมนะ
เอออันนี้น่ากินกว่า เผ็ด
โหพริกโคตรดีอ่ะพริกแม่งเผ็ดแบบ เผ็ดขึ้นมาเลยอ่ะ
ขึ้นเลยอ่ะโอ้โหแล้วใส่ข้าวอย่างนี้นะว่าตายว่ะ
โอ้ยนี่แหละนี่แหละ
เชี่ย
แล้วต้มพวกต้มเลือดหมูเกาเหลาต้องกินกับข้าวแข็งๆนิดนึงเว้ย
ใช่ แล้วมันจะดูดข้าวไปนะเอ้ยมันจะดูดน้ำเข้าไปนะ เฮ้ยผมว่าไส้กับหมูสับแม่งใช่เลยว่ะถ้าพี่เล่นเล่นดอกนี้นะ
ผมแม่ง
ผมว่าชัวร์ว่ะ
โอ้ยแม่งฟินที่ผาย
ปึ๊บเข้าไปปึ๊บ เฮ้ยเฮียดอกนี้แม่งใช่ว่ะ
โห ต้องรูปนี้ว่ะ
โหดอกนี้ใช่ดอกนี้ใช่ เหี้ยน่ากินสัส โอ้ โคตรน่ากิน
จบเลือดไปก้อนนะ
เลือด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 ก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะให้คุณลองปรุงน้ำจิ้มนะ
ได้ฮะได้ฮะได้ฮะ ไปสบายฟินนะนั่งฟินแบบฟินเลยอะของผมจะปรุงเยอะหน่อยจะปรุงน้ำจิ้มนะ
เฮ้ย พริกเขารสชาติโหดอยู่แล้ว ระวัง มามาแบบเหมือนเหมือนไม่น่าเผ็ดเลยอะ
แต่เอาเอานะ
เอาเลยอะ
เอานะ ผมค่อนข้างจะปรุงครบครับเวลาถ้าเป็นน้ำจิ้มนะ
มันได้มีมันจะครบรสไง
ใช่ นี่
ไอ้นี่มันคือน้ำเลยวะอยากชิมเหมือนกัน ซีอิ๊วขาว
อ่า
ไม่ใช่น้ำปลา
ไม่ใช้ครับไม่ใช้น้ำปลา เดียวแล้วก็
อ๋อน้ำดำ
นี่
โคตรฟินอันเนี้ย
นี่ นี่ปวนปวนปวนเทอร์นาโดเทอร์นาโดเทอร์นาโด
ให้น้ำตาแตก ม้วนแล้วม้วนขึ้นไปม้วนขึ้นไป
ม้วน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 
เวลาแม่งมีนี่เว้ย
ออกแดดลูกออกแดดออกแดดออกแดด
เดี๋ยวคุณต้องคุณต้องเจอข้าว น้ำจิ้มแม่งจะลงตัวมาก
อ๋อได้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  เออ
นั่นแหละนั่นแหละครับ
นี่ไง นี่ไง
โรยโรยไปอีกนิดโรยไปอีกนิด
ไม่นิดนะครับโอ้โห
นี่ครับ
หน้าแดง นี่ไง
นั่นแหละ
ฟินว่ะผมว่าฟินว่ะดอกนี้เฮียแม่งได้ว่ะ
จบเจ้า
อือหือ
จบเจ้า
อือหือเฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าไส้ใหญ่อะที่ที่มันเหมือนแบบไส้พะโล้ที่เราไปทอดอะตอนนั้นเวลาเราไปร้านข้าวต้มอะ
อ๋อ นี่นะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จะไม่กินหมูกรอบมึงเอาอีกแล้ว โอ้โห
หมูกรอบในในเนี้ยเวลาหนังนะหนังมันแห้งเออแล้วมันจะดูดน้ำซุปเข้าไป
มันอร่อยนะ ชุ่มชุ่ม เยี่ยไม่น่าอร่อย อือหือ ไม่รู้จะบอกว่าอะไรวะตรงๆนะมันสมกับเป็นโอจีจริงๆว่ะพี่
โอจีของจริง
แล้วอย่าไปตีอย่าไปตีน้ำ
อย่าอย่าอย่ามันไปเสียกระบวนเนี่ย
อย่าไปตีน้ำไม่อย่าไปตีน้ำ อือหือ
แต่รู้สึกว่าเส้นเป็นแบบหนาหน่อยใช่ป่ะ
ใช่เว้ย เส้นจะหนานุ่ม
อืม
อันนี้เนื้อนะเนื้อมันนะ เนื้อมันเต็มเต็มของมันนะ
ได้
ขอหน่อยขอหน่อย
เออ
ไม่มีอะไรติดเลยว่ะ
ไม่มีเลยฮะ
รสชาติจะไม่ได้เข้มข้นจนกระแทกแต่ว่าคุณสามารถซดไปได้เรื่อยๆ
อืม อ่า
สุดยอดว่ะนี่
สุดยอด
มันจะบอกว่าอะไรขอกินแป๊บนึงได้ไหม
ได้
เพราะว่าเราชิมไปหมดแล้วเนี่ยใช่ป่ะ
เราไปนั่งกินกันเต็มๆดีกว่านะ
ขอนั่งกินน้ำเต็มไปไป สุดยอด ปิดวันพุธนะครับผมเนี่ย
ดูดิ
นะ
แปะเราซี่ใช่
ร้อยยี่สิบปีนะครับผมผมบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยนั่นเป็นความรู้สึกที่เพลินนะพี่
โอ้โห
เนาะ
เมื่อกี้ลืมถ่ายชามให้ดูน้ำซุปไม่ให้เหลือเลยสักหยด
ได้แล้วคือพี่คิดดูเดี๋ยวแม่งอร่อยจนขนาดว่าเราอะตักเส้นกับพวกแบบ option มันอะมาจิ้มอะแล้วไม่อยากให้อะไรไปโดนน้ำมันอะแต่ว่าถ้าคนชอบรสเข้มๆเนี่ยผมไม่การันตีนะ
อืม เออ
เข้าใจว่ามันจะมีแบบว่าคนที่ชอบกินแบบเข้มมาก
อ่ารสจัดอะรสจัดเออ
แบบกระแทกเลยใช่แต่ว่าที่เนี่ยจะไม่ใช่แบบนั้นอาจจะมาลองดูเราได้เก็บ point อีกหนึ่งเจ้าที่เป็นแบบ original โอ จีไว้นะครับใครมีร้านนี้แนะนำหน่อย
อืม ครับ
ร้านนี้ผมว่า option แม่งเป็นตัวแบบว่ะผมว่าไส้มันอะคือตอนแรกอะ
ใช่
option แม่งผมให้สามครึ่งได้ไหม
ได้ครับ
เพราะว่า option แม่งแบบแม่งแบก
อืม
แต่ว่าน้ำอื่นมันซดเพลินจนแบบแต่ผมอยากจะเหลืออีกแจ๊บครึ่งหรือว่าหนึ่งแจ๊บเนี่ยให้คนได้มาลองดู
อ่า
แล้วมา confirm หน่อยว่าแบบผมว่าทะลุขึ้นไปได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม search เลยก๋วยจั๊บอาแปะ
เหล้าสี่
เล่าสีนะครับผมใครมีอะไร โอ จี แนะนำได้นะไปก่อนครับไปก่อนครับไม่ไหวแล้วปวดฉี่มากครับตอนนี้
ได้ครับ เออ